สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Body Basic in Education and Learning ใน วาย แปด มาใหม่นะครับ โอเคไปเริ่มเกมกันเถอะ อ๋อเนี่ย โฆษณาตลอดเลยเวลาผมเข้า อ่าแล้วก็ค้างนะ โอ้ยจบแล้วค้าง ไปดิ โอเคเอาใหม่แล้วกัน นะเพียงว่าบาร์บี้มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เพลย์ไป Education and Learning ผมไม่ค่อยชอบโฆษณาในไว้แป้งอืมนับ หัวหอมใหญ่นี่ไงหัวหอม I wonder why you wonder why เขาสิว่าเราแล้วก็จะเข้า โอเค เข้าละแล้วกดไป กดดิ เออ กดแล้วกะ โอ้โห หัวโคตรโหลเลย หัวโคตรโหลเลยท่านผู้ชม หัวอย่างโล้นเลย หัวมันโคตรโล้นเลย โอเค อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ยอาหารเร็วจัด อ๋อเอาเมาส์อ่ะเดี๋ยวปรับเมาส์ก่อน โอเคเขายังได้อะ เดี๋ยวนี้ แปด
โอ้ยวันนี้มันเป็นวันพระได้ล่ะ วันพระวันอังคาร วันพระวันอังคาร เจ้าลาบบ้าวันอาทิตย์นี่ล่ะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ถ้าว่าเอาโอ้ยยิ่งกลัวบอกขายอยู่ไหนจะกินลาบ
สิบห้ามั้ง
โอ้โมเมนวันพระได้นี่วันอาทิตย์
ผมนับละสิบห้า ครับสิบห้า
อังคาร
ตอบ
โอ้ยที่ส่งเข้ามาอยู่เข้าไปรับบาตรอยู่ท่านที่บ้านอ่ะโอ้มาเลือกตั้ง
แล้วเราก็จะได้เหรียญโง่มา ขอบคุณ ขอนี่มันก็แต่ร้ายเกิน วันวันทำผิดตีเด็กอะไรเงี้ยโคตรใจร้ายเลยแต่แต่ว่าถ้าทำถูกก็ให้นะ สิบสอง ถ้าเป็นพิมพ์ตรงแป้นพิมพ์ก็ได้ เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า สอง โอ้โห คำตอบ นี่ครับพิมพ์ตามผมครับ แปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เอ้ยเราผิดผิดผิด สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดครับ นี่ครับ นี่คือ Easter egg ที่ผมบอกครับ นี่แหละโอ้หันอย่างช้าเลย ท่านผู้ชม นี่คือ Easter egg อุ้ยตกใจ ไอ้เด็กควายอุ้ย ฮะ เอา เอาคอมแฮก อุ้ย น่ากลัวว่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย ทุกคน สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดไปทำดูได้นะ เฮ้ยแม่งคนน่ากลัวเลยโอ้โหจมูกหรือขี้วะครับ ใหญ่เกินนะครับอืมโอ้โห เอาตกใจว่ามันหน้าอะไรไม่ได้ อ๋อต้องกดชิปแล้วค่อยนี้ มาหน่อยอ่ะ ชิบหายแล้วโอเค นับ สำหรับนี้ก็คงแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันนะมาเจอกันข้างหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับเฮ้ยเจอ Easter egg แล้วว่ะสุดยอดว่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าวันหยุด ครับ เราให้ดูหน้าชัดๆอีกทีนึง นี่คนหน้าหอยไงคนหน้าหีเลย คนหน้ากวนตีนนะคิดดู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 มันดูมา อุ้ยโคตรหลอนเลยว่ะโอเคไปละ